ดีค่ะ พี่มิ้นวัชรินยานะคะ <coughs> คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชร หรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ว่าคำอธิษฐานนี้ให้อธิษฐานไว้อยู่บ่อยๆ อธิษฐานไว้ทุกวันเป็นการสร้างเหตุปัจจัย เป็นการรวมบุญบารมี เพื่อให้เรามีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวัง ถ้าอธิษฐานแบบนี้จะไม่ถือว่าเป็นความโลภ ลองมาฟังกันนะคะว่าให้อธิษฐานเรื่องอะไร ที่เสด็จพ่อองค์เพชรทรงแนะนำเอาไว้ เสด็จพ่อองค์เพชรทรงเมตตาแนะนำไว้ว่า เวลาที่เราสร้างบุญสร้างกุศลหรือนั่งสมาธิเสร็จแล้วทุกบัลลังก์ก็ขออธิษฐานให้บุญกุศลนั้นจงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราได้ตายดี ได้มีเหตุเป็นปัจจัย ได้ตายอย่างสุขสงบ ไม่เดือดร้อนใจ ไม่ทรมาน ไม่ทุกข์กายทุกข์ใจ ให้จากไปอย่างสงบ เปลี่ยนถ่ายไปเป็นภพภูมิเทวดานางฟ้า ถ้าเกิดไม่มีวิมานเป็นของตนเอง ก็ขอให้ได้ไปอุบัติบนวิมานของเทวดาบัณฑิต ให้มีที่คุ้มครอง ให้มีที่คุ้มภัย ให้ได้ไปหาไปเจอเทวดาบัณฑิต ได้สั่งสอนธรรมะกับเรา ให้เราได้มีจิตใจใฝ่ธรรม อย่าเพลิดเพลินใน อย่าเพลิดเพลินในสุขทิพย์วิมาน ให้มีจิตตั้งใจ ที่จะต่อยอดในการประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่บนสวรรค์ ให้อธิษฐานไว้ให้ตนเองแบบนี้ ถ้าอธิษฐานไว้ทุกวัน โอกาสสำเร็จสมหวังนั้นก็มี มีมากเช่นเดียวกัน ต้องทำไว้เพื่อตัวเอง เราอย่ามัวแต่อธิษฐานให้เราร่ำรวย เพราะจริงๆแล้วเราไม่รู้เลยว่าเราจะอยู่ได้อีกสักกี่วัน ความตายเป็นของแน่นอน แต่เราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ ตรงนี้เราจะต้องไม่ประมาทเอาไว้ ถ้าเราเป็นคนปุถุชนธรรมดา โอกาสที่เราจะไปอบายภูมินั้นสูงมาก มีเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะจิตใจเรายังไม่แน่นอน ดูอย่าง พระนางมัลลิกา ซึ่งได้ทำมหาทานที่สุดในสมัยพุทธกาล ท่านก็ยังไปเกิดในอบายภูมิก่อนได้เลย ดังนั้นเราจะต้องไม่ประมาทในในวาระของตนเองที่เรายังเป็นปุถุชนอยู่ จะต้องอธิษฐานไว้ให้ตัวเองอยู่บ่อยๆ เพื่อความไม่ประมาท จึงขอฝากคำสอนดีๆของเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทระกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ